สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วจ้ากับเพียรชาแนลเนาะ วันนี้เพียรก็ได้ตัวเด็ดๆสองตัวล่างมาฝากนะคะ เลขล็อกชุดพิเศษนะคะ สองตัวล่างนะคะ ท่านที่สนใจเนาะก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะ สำหรับท่านที่ไม่สนใจนะคะ ก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะขอให้ชมด้วยความเพลิดเพลินนะคะ ให้ชอบจริงๆนะคะ พี่น้อง จ้าเพียรก็ได้ นำตัวเลขไม่เยอะนะคะสองตัวล่างเนาะพามาฝากเนาะ ขอย้ำนะคะ ขออตัวเลขก็ขอให้ไปกลับนะคะ ไปกลับนะคะ สามหกนะคะสามหกสามแปดจ้า ห้าหกจ้า ห้าแปดนะคะ พี่น้อง จ้าขอย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าสามหกค่ะสามแปดจ้า ห้าหกจ้าพี่น้องห้าแปดจ้า จ้าขอบคุณทุกคนนะคะที่ ชอบในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชมเสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เพียรก็จะได้มีกำลังใจในการหาตัวเลขเด่นๆดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ขอย้ำนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้ ซื้อจับจองหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ